สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์เรามาดูกันนะคะว่าการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ต้องบอกว่าต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีเรื่องเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วนจริงๆทำอะไร เขาเรียกว่าในเดือนนี้เนาะ ทำอะไรก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด แม้กระทั่งหายใจยังผิดเลยในช่วงนี้นะคะ ระมัดระวังค่ะว่าจะทำอะไรก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบเนาะของชาวราศีสิงห์ แล้วก็อย่าหุนหันพลันแล่นอย่าใจร้อน ให้ใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ แล้วทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ การเงินของคุณเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย นะ ใช้จ่ายแบบบางคน เอฟ ของเยอะเกินไปก็ไม่ดีอย่า เอฟ ของบ่อยนักนะคะ แล้วคุณอาจจะมีงานสังสรรค์เกี่ยวกับเพื่อนฝูงอีกต่างหาก ค่าใช้จ่ายเนี่ย มันจะชักหน้าไม่ถึงหลังเอานะคะ แล้วก็บางคนอย่าให้เพื่อนยืมเงินนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางบางครั้งคนที่เขายืมเงินเราไป เขาก็ไม่ได้บอกความจริงกับเราว่าเขาเอาเงินในจำนวนเนี้ย ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องอะไร บางคนอาจจะเอาไปใช้ในทางที่ผิด ไปทำให้เสื่อมเสียศีลธรรมในทางที่ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้ค่ะ ความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึง อาจจะมีความเข้าไม่เข้าใจกันภายในครอบครัวหรือวงวานว่านเครือทำให้เรามีปัญหากันบ้าง หรือบางครั้งบางคราวเนี่ยเราอาจจะไป ให้ความสนิทสนมกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว แล้วเขาไม่พูดความจริงกับเรา เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะคะ เรื่องความรักค่ะ ระวังเราอาจจะไปเป็นมือที่สาม หรือกลายเป็นบุคคลที่สาม โดยไม่ทันตั้งใจค่ะ สุขภาพของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ <coughs> ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง อวัยวะที่อยู่ทางซ้ายของคุณภายในช่องท้องอาจจะเป็น ไม่แน่ใจว่าไส้ติ่งเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวานะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีค่ะ อาจจะมีการผ่าตัดเนาะ อ่า นะคะ ดูแลให้ดีๆค่ะสุขภาพของเราเนาะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ เป็นโชคลาภเกี่ยวกับ อ่า เวลาที่คุณ จะเสี่ยงโชค อาจจะให้คุณแม่หรือพี่สาวคนที่อายุมากกว่าเราช่วยเสี่ยงโชคให้หรือว่าเป็นคนที่ให้เลขหรือว่าช่วยซื้อให้เราค่ะ จะเป็นการดีค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ก็คือคำพูดคำจาของตัวเราเองนะคะว่าพูดจาในทางที่ดีหรือไม่ดีบางคนเนี่ย อาจจะใช้น้ำเสียงที่จริงจังเกินไป คนฟังเขาจะเกิดอาการโมโหได้ หรือ ใช้คำพูดที่เราไม่คิดว่าทางคู่ฟังเขาจะ คิดมาก เพราะฉะนั้นจะใช้คำพูดคำจาอะไรไตร่ตรองดูและคิดดีๆค่ะ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ให้เสริมดวง ไปโดยการไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กันเป็นคู่ อยู่กันสองคนอย่างเช่น องค์พระแม่อุมา หรือพระศิวะที่มีมเหสีนั่งอยู่เคียงข้างค่ะ แล้วคุณจะขออะไรได้ตามที่หวังนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเราให้ด้วยนะคะ ช่อง Thefoii Memory ค่ะ ถ้าเป็น ไอ จี Facebook TikTok ก็ช่อง Horo Memory ค่ะ หรือถ้าใครอยากคุยด้วยเป็นการส่วนตัว ทักไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอด Horo Memory มี แอสไซ นำหน้า H O R O M E M O R Y ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ